โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง mungkron Channel ทันไลน์อีกแล้วนะครับแล้ววันนี้เราก็จะมาขุดเหมืองกันนะฮะแต่ตอนนี้เราไม่มีหินโอเคงั้นผมเอาไม้ไปเผื่อแล้วก็เอาตัวคาไปด้วยแล้วกันไปขุดเลยเอ้ยต้องเอานี่ขุดก่อน มือขุดนะฮะ จะเจออะไรไหมฮะ โอ้อย่างแรกก็เจอหินกันเลย มืดจัง ท็อตลืมเอาท็อตมา ก็ว่าอยู่ มันมืด อย่างแรกเลยมีท็อตหรือเปล่าตอนนี้ เอาหินเก็บไปก่อน ดินด้วย ช่างลำบากซะเหลือเกิน มีอยู่โอเคสองไม้ ผมแค่เนี้ยตายเลย ตายละผมแค่นี้จริงๆ ต้องใช้อย่างประหยัดนะฮะ ไป เรานี่ลืมทุกอย่างเลยอาหารก็ลืม โอเค โจะโจะโจะ สวัสดีโจะโจะ ไปปักตรงนี้ก่อน ต้องได้หิน ได้ต้องได้ถ่านบ้างอะ ระหว่างทางลงครับ เจอแล้ว ดี What's up man โอ้ย วางไม่ได้ โอ้ย เห็นแล้ว ว้าว จุ๊บอุ้ยน้องเขียวอ่ะดิ โอ้โหเต็มไปหมด อุ้ยอุ้ยน้องเขียวกับ skeleton จิ๊กไก่ว้าว ตายแน่ๆเลยน้องเขียว น้องเขียวน้องเขียวมาดิ โอ้ย ไอ้สเกลหน้าหมาเฮ้ยอุ้ยตายอุ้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 ยเกือบตายเกือบตายเกือบตาย เกือบตายเกือบตาย ตรงนี้ไม่มีอะไรไปเถอะ อุ้ยที่นี่ไม่ปลอดภัยสำหรับ ผมเฮ้ยมีน้องเขียวหวัดดีน้องเขียวไม่หวัดดีแล้วละกัน โอ้หิวมาก อาหารมีแค่นี้ต้องประหยัดหน่อยละกันคนนี้ขาดแคลนของทุกอย่าง ถ่านก็ขาดแคลนทุกคน โอเคได้ถ่านแล้วจ้าโอ้ยมีเหล็กด้วย โอเค ขอหินหน่อยแล้วกันนิดหน่อย ที่ผมเอาหินมาหน่อยละกันนะ เผื่อแบบต่อตัวไง เอ้ยเอา ค่อยแล้วกันค่อย เอาหินก็ได้ ต้องยอมอ่ะ โป๊ะ ไม่ใช่สักพัก creeper มา อุ้ยโอเค แตก อุ้ยเยอะ ใจเย็นๆนะฮะ โอเค จะตายแล้วอ่ะ ตายโคตรเร็วเลย ไม่ทำอะไรเลยอ่ะ เดี๋ยวไปเคลียร์ให้หมดแล้วกันนะ โอ้ซอมบี้ว่ะดิ ได้ยินเสียงซอมบี้นะฮะ โอ้โหน้องโอ้โหสวัสดีเยอะเยอะ เยอะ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  เยอะเกินไปแล้ว โอ้หินหินหินไม่ใช่ดิเหล็ก เฮ้ยเจอเหล็กหรือเปล่าไม่ใช่หาถ่านเมื่อกี้ผมต้องเอาถ่านเยอะๆต้องการถ่านอย่างเร่งด่วน พยายามอย่าตายนะครับผมอุตส่าห์เก็บไว้เลเวลต้อง6แหละ โหถ่านเยอะจริงโอ้ขอบคุณมากจ้า ถ่านเยอะมาก โอเคไป ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนู้นนะ อุ้ย เจอถ่านละอุ้ยเจอเหล็กด้วย เคลียร์อุ้ยมีอีกแล้วนะ หูย ถ้ำใหญ่จัด อ้าวท่านรู้จักฝั่งนู้นด้วย โอ้ถ่านเต็มเลย อ้าวถ้ำหมดแล้วหรือเปล่า เคยถ้ำหมดแล้วอ้าว ไม่แค่นี้ อุตส่าห์ทำเหมืองไว้ซะใหญ่ตก เฮ้ย มืด โอ้โหน้องเขียวน้องเขียวยาย คิดถึงน้องเขียวจังเลยทุย ไม่ใช่สักพักน้องเขียวมานะ เจอเหล็กด้วยเยอะปะ5 อันเอง เมื่อกี้เหมือนผมเดินเจอฐานนะ ใช่ปะ อยู่ไหนเนี่ย เอาหาทางเข้าอ้อเนี่ยเจอแล้ว เจอเต็มเลย อุ้ยถ่านเยอะจัด แอบต้องการถ่านมากช่วงนี้ไปเลยไม่รู้ เอออย่าขุด ถ้าขุดเนี่ยจะลงมาหมดเลย เออนี่ถ่าน เหมืองนี้น่าจะเคลียร์นะไม่มีพวก monster อะไรละ โอเค นี่เจอละ ถ่านเยอะจัง เยอะเกินไปละ โอ้ว้าว โคตรเยอะครับ ยาวๆจ้า อุ้ยเยอะจัด จะ64 64แล้วอ่ะมี1ชุดแล้วอ่ะ เยอะจัดเลย โอเคมีอีกปะเนี่ย โอ้นี่ทางตัน น่าจะหมดแล้วครับถ่านพวกนี้พวกถ่านนะครับพวกแร่ต่างๆน่าจะหมดแล้วนะ แล้วทางกลับเราอยู่ไหนเนี่ย เออนั่นแหละเออนี่ไงเจอเหล็ก ทำไมเราตอนแรกเราขุดไม่ได้เราไม่เจอ เราไม่ได้ขุดเหรอ อุ้ย ค้างคาวตกใจหมด เราดูฝั่งนู้นยังอ๋อดูแล้ว โอเค โอ้ติด โอ้ กีเตอร์หินเกือบพังอะ โป๊ะโป๊ะ โป๊ะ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  ใช้ทอดให้หมดครับ จะได้แบบ อุ้ยขยายอาณาเขตด้วย เพราะ บทพวก monster มันจะเกิดในที่มืดนะฮะ อุ้ย อุ้ยเจ็บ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  อุ้ย โอ้ว้าว เดี๋ยวนะเก็บข้าวก่อน หูยข้าวเจริญเติบโตเร็วจังเลย โอ้นี่ไงผมได้อันนี้ละ ที่ขยาย โอเคได้แล้ว โห โป๊ะโป๊ะ ปลูกพื้นด้วย อุ้ย 2 3 4อุ้ยเยอะจัง โอ้เมล็ดข้าวเยอะจริง ว้าว โอเคครับ ว้าวโอ้ยเดี๋ยวนอนกัน เดี๋ยวเก็บของกันฮะ ตอนนี้วันนี้เราก็ได้แร่เหล็กกับ หินมานะฮะ โอ้ยเสียงเลย อุ้ย อุ้ยดาบพังแล้ว ชิป เฮ้ยปิดประตูก่อนปิดประตูเฮ้ยเฮ้ยเหลือนิดนึง เดี๋ยว เราไปเผาแร่เหล็กก่อนนะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมก็ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ